สาม วิธีพื้นฐานปั้นช่องให้ปัง วิธีที่ หนึ่ง ต้องรู้จักตัวเองและต้องชัดเจนครับ อาจจะเป็นเรื่องราวหรือเนื้อหาที่คุณถนัด และนำมาเล่าต่อใน TikTok นะครับ วิธีที่ สอง ครับ ต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมายหรือผู้ติดตามเรา ว่าพวกเขามีสไตล์แบบไหน ความต้องการเป็นอย่างไร เพราะการทำเนื้อหาของเราจะเข้าไปตอบโจทย์ในสิ่งที่พวกเขาอยากรู้อยากได้ครับ วิธีที่ สาม ครับ คอนเทนต์ที่ดีสำหรับ TikTok นั้นต้องสั้น กระชับ เข้าใจง่าย ตั้งแต่ สาม วินาทีแรกครับ เพราะพฤติกรรมคนเล่น TikTok มีความอดทนที่จะรอดูว่าคุณต้องการที่จะบอกอะไรนั้น มันสั้นลงไปทุกวันทุกวันครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ